มามามาแม่มากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
มาพ่อ อืม
อ่า
นี่
เฮ้ยหอมฉุยจริงๆหอมตั้งแต่ผัดแล้วล่ะ
น่าทานมากพ่อ
นี่มาชิมก่อนเลยแม่รู้ไหมนี่เห็ดอะไร
ชิมสิ อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยพ่อ
อืม
ที่พ่อไปซื้อเห็ดโคนกระป๋องมาจากไหนเนี่ย สดกรอบเหมือนพ่อออกจากป่าเลย
ใช่เหมือนออกมาจากป่าเลยก็เพราะว่าได้จากที่นี่มานี่ไงวนาทิพย์โอท็อปก็เป็นชุมชนคนรักป่านะได้มาตอนที่พ่อไปดูงานโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ยโสธรนู่น
อืม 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 อืม
ลูกๆรู้ไหมครับว่าในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จมาพร้อมกับพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งท่านก็มาเยี่ยมเยียน แล้วท่านก็เห็นว่าปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีมาก มีพระราชดำริในการขุดลอกหนองอึ่งเพื่อการเกษตร พัฒนาพื้นที่โดยการปลูกต้นไม้ฟื้นฟูสภาพป่าให้คนกับป่าอยู่ด้วยกัน เราก็จะเห็นว่ามีป่าเพิ่มขึ้น ป่าที่เราอยู่ทุกวันนี้ได้อาศัยโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นพวกเราจะต้องยังไงครับ อนุรักษ์ป่าไว้ถูกต้องไหมครับ เพื่อใครครับ เพื่อใครลูก เพื่อตัวเราเอง เพื่อใครต่อไป เพื่อครอบครัวของเรา แล้วก็เพื่อลูกหลาน นี่อนาคตของเราครับ
พ่อใหญ่บัวผันแต่พัดมีโครงการพระราชดำริมานี่บ้านเฮานี่มียามีกินทุกคนเนาะบ่อึดบ่อยากอยากกินกินนู่นก็ได้กินกินนู่นอยากกินเห็ดก็ได้กินเห็ดบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นก็มียามีกินแล้ว
มื้อนี้ดีใจหลายๆเนาะพวกเฮา มีน้ำเฮ็ดการเกษตร มีป่าชุมชน เก็บของป่าขายสร้างรายได้ตลอดปีแม่นบ่แม่นแม่น
ที่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งเนี่ยได้วิจัยพัฒนามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเราได้เอาเมล็ดยางนาเนี่ยมาเพาะ ในดินป่าในพื้นที่ป่าชุมชนมันที่มีเชื้อเห็ดปนเปื้อนอยู่เป็นจำนวนมากครับจะมีเห็ดละโงกเห็ดเผาะเห็ดตะไคร้เห็ดก่อเห็ดน้ำหมากครับ วันนี้นะครับทางสมาชิกสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัดนะครับซึ่งเป็นราษฎรในพื้นที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับร่วมกัน แปรรูปผลิตผลจากป่า
แม่รู้ไหมจ๊ะว่าโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยช่วยพลิกฟื้นชีวิตชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะเมื่อก่อนนี่ลำบากลำบากกันมากตอนนี้เนี่ยชีวิตกลับมาดีขึ้นมากเลยราษฎรในพื้นที่ก็มีอาชีพมีงานมีรายได้แล้วก็ทำกินได้จนถึงทุกๆวันนี้เลยนะ
นี่ใช่ไหมจ๊ะพ่อคำสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับประชาชน
อืม
ที่จะสืบสาน รักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของอาณาราษฎรของพระองค์
ใช่แล้วล่ะจ้ะแม่ ร่วมถวายความจงรักภักดีโดยกระทรวงมหาดไทย